ข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะซื้อไม้แบตนะครับ และอยากได้ไม้แบบไม้ power ไม้บุกในงบแค่ พันห้าร้อย บาทเนี่ย ตอนนี้ Victor ทำไม้ออกมารองรับสายบุกแล้วนะครับ ตัวนี้เลย Victor Thruster K Boom หรือเรียกสั้นๆว่า T K Boom นะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลย ไม้ตัวนี้เป็นของ Victor เนี่ยก็เป็นซีรีส์ Thruster ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นซีรีส์ของไม้บุกนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำหนัก สี่ ยู นะครับ grip เนี่ยจะเป็น grip จี ห้า ตัววัสดุนะครับทั้งก้านแล้วก็ full frame เนี่ยทำจากกาไฟผสมเรซินซึ่งก็จะมีความยืดหยุ่นที่ดีมากๆเลย ตัวก้านเนี่ยจะเป็นก้านกลางนะครับแล้วก็หัวเนี่ย balance หัวกลางประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า หลายๆคนอาจจะมองว่ามันก็น่าจะเป็นไม้ balance ใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยตัว frame เขาเนี่ยมันเป็น frame power box frame ซึ่ง power box frame เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องการตบนะจะมีการต้านอากาศเพื่อจะส่งแรงตีออกไป ฉะนั้นไม้ตัวเนี้ยถึงจะเป็นก้านกลางหัวกลางก็เถอะแต่ตัว frame เนี่ยแหละทำให้ไม้เนี่ยออกลูกในการบุกได้ ถึงจะเป็นไม้ในราคาเริ่มต้นนะครับแต่สเปคเขียนไว้เลยว่าขึ้นเอ็นได้สูงสุดถึง สามสิบ ปอนด์เลย และรุ่นนี้ก็จะมีให้เลือกหลายสีเลยนะครับเอาจริงๆในท้องตลาดตอนนี้นะครับไม้ในราคาไม่เกินพันห้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นไม้ balance ไม่ก็ไม้แบบไม้เบาบุกไปหมดเลย หาได้ยากมากนะครับในราคาไม่เกินพันห้าเนี่ยที่จะเป็นไม้บุกที่จะเป็น frame power box แบบนี้ ตอนนี้ Victor ทำมาเอาใจคนอยากเล่นบุกในราคางบไม่เกินพันห้าแนะนำ Victor Thruster K Boom เลย ยังไงไปลองซื้อตีกันนะครับ แล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ